สิบ อันดับตัวละครที่เก่งที่สุด โดยคลิปนี้เนี่ยผมได้ร่วมมือกับคุณสี่นะฮะเพื่อทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ โดยความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยมาจากคุณสี่นะฮะที่อิงมาจากการเล่น rank top หนึ่งพัน นะผมทั้งการเลือกและอัตราชนะนะฮะโดย ไอ ดี ของคุณสี่ตอนนี้เนี่ย Overboost เนี่ยก็ปาไป หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แล้วนะผมโดยทุกคนเนี่ยสามารถติดตามคุณสี่ได้จากแฟนเพจนะผมแล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ได้เลยนะผมอันดับที่สิบนะผมอูตาทั้งสองเวอร์ชันนะฮะที่ต้องยกมาทั้งสองเวอร์ชันเนี่ยก็เพราะว่าเก่งทั้งคู่นะผมแทบจะเหมือนเหมือนกันในรูปแบบการเล่น เพราะว่าให้สถานะความฝันเหมือนกันต่างกันแค่หน้าที่เท่านั้นเอง จุดเด่นของทั้งสองตัวละครนะครับสายหมัดแดงเนี่ยเป็นตัวละครที่มี damage ที่แรงนะฮะแถมยังมีเกราะคอยกัน damage เข้าเลือดตัวเองอีกนะครับผมอีกทั้งเนี่ยยังทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะความฝันได้นะผมเวลา หนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเจอคนที่ไม่มีการสถานะเนี่ยแทบจะชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนสายโล่เนี่ยก็เป็นสายโล่ที่ค่อนข้างอึดนะผมแถมยังกันสถานะได้และยังมอบสถานะความฝันง่ายกว่าสายหมัดอีกด้วยทำให้ตัวนี้เนี่ยเก่งมากเลยในเรื่องการกันธงนะฮะตัวละครที่แพ้ทางของอุตะสายโล่นะครับอันดับหนึ่งเลยเนี่ยคงหนีไม่พ้นแชงนะฮะเพราะว่าก็เหมือนกับตัวละครอื่นๆที่แพ้แชงหลายๆตัวเลยนะครับคือแชงเนี่ยมันมีการสถานะนะฮะแถมยังมี damage แรงนะผมล็อกเป้าก็ไม่ได้นะผมแถมแชงเนี่ยมันก็ยังโดดมาหาเราได้อีกต่างหากนะผมสองนะฮะคิดกับลอนั่นเองนะผมลอเนี่ยก็จะมีการสถานะใช่ไหมฮะยิ่งถ้ามี buff def อีกเนี่ยโหบอกเลยโหโอกาสที่เราจะสู้หรือว่ากันธงจากลอเนี่ยมีค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะผมอันดับที่เก้าลูฟี่ อี เอ็กซ์ เป็นสายหมัดสารพัดประโยชน์นะฮะที่สามารถเปลี่ยนเป็นสายวิ่งก็ได้นอกจากนี้เนี่ยยังมี damage ที่รุนแรงอีกด้วยนะครับจุดเด่นของลูฟี่ อี เอ็กซ์ เนี่ยก็คือมี damage ที่แรงนะครับผมไม่ว่าจะอยู่ร่างไหนก็ตามเนี่ยลูฟี่เนี่ยสามารถฆ่าคนตายได้ด้วย skill เซตเดียวจึงเป็นตัวที่ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยทีเดียวเวลาที่ต้องเจอหน้าและยังสามารถแปลงร่างเพื่อชิงธงเราได้อีกด้วยนะครับจุดด้อยของลูฟี่ อี เอ็กซ์ เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยผู้เล่นเนี่ยสามารถหลบ skill ของลูฟี่ได้ง่ายมากกว่าเมื่อก่อนทำให้เราเนี่ยต้องใช้จิตวิทยาในการเล่นลูฟี่อย่างมากแถมปัจจุบันเนี่ยถ้าเจอแชงค์ลูฟี่สู้แทบไม่ได้เลยแพ้ทั้งสีการสถานะแถมยังล็อกเป้าไม่ได้อีกถ้าเชิงไม่ดีเนี่ยก็คือเอาชนะลำบากมากตัวละครที่ลูฟี่ อี เอ็กซ์ แพ้ทางนะฮะหนึ่งแชงอย่างที่บอกไปข้างต้นทั้งแพ้สีทั้งล็อกเป้าไม่ได้แถมการสถานะอีกทำให้ไม่สามารถตอบโต้ได้เลยตัวละครที่สองพวกตัวที่มีสถานะอื่นๆอย่างเช่นเปโรสอุตะไคโดวิ่งถ้าติดสถานะในระหว่างการสู้เนี่ยเราแทบจะตายเลยก็ว่าได้ trick การเล่นลูฟี่ อี เอ็กซ์ นะครับให้ดูจังหวะการเปลี่ยน skill ของเราให้ดีนะฮะมันสามารถช่วยเราเนี่ยให้รอดได้นะผมแล้วก็ยังแก้สถานการณ์ตามหน้างานตอนเล่นได้อีกด้วยนะครับอันดับที่แปดโรเจอร์สุดยอด damage ความแรงของราชาเนี่ยไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะแถมยังรับมือคิดรอได้ดีทีเดียวอีกด้วยนะครับในช่วงนี้จุดเด่นของโรเจอร์เนี่ยก็คือมี damage ที่รุนแรงเกินจะต้านถ้าได้เก็บ buff เอ ที เค เนี่ยก็จะทำให้ตัวละครนี้เนี่ยกลายเป็นตัวละครที่สามารถ one shot one kill ได้เลยทีเดียวนะฮะจุดด้อยของโรเจอร์นะผมควรระวังพวกตัวละครที่มีสถานะให้ดีนะฮะตัวละครที่แพ้ทางเนี่ยก็จะเป็นพวกตัวละครที่มีสถานะต่างๆนะผม แล้วก็พวกที่สามารถผลักได้ง่ายๆนะฮะมันเนี่ยจะสามารถขัด skill สองของเราได้นั่นเองนะผมอันดับที่เจ็ดคิงสุดยอดนักบินความรวดเร็วการชิงธงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยคือจุดเด่นของคิงเลย damage ตอนบินที่จะแรงกับสายหมัดทำให้เราเนี่ยสามารถฆ่าศัตรูได้ง่ายๆเพียงแค่เราบินผ่านจุดเด่นของคิงเลยก็คือ skill สองที่บินอย่างรวดเร็วและรุนแรงแถมยังมีการตีสามฮิตระหว่างดึงธงอีกด้วยทำให้ยากแก่การขัดในกรณีที่เกรดธงศัตรูเนี่ยต่ำกว่าปกติแถมยังมี skill หนึ่งที่สามารถเคลื่อนที่ไปหาศัตรูหรือว่าขัดขวางให้ศัตรูเนี่ยเล่นต่อได้ดีอีกด้วยนะครับจุดด้อยของคิงเนี่ยก็คือเวลาบินเนี่ยต้องระวังพวกตัวสถานะให้ดีๆนะฮะเพราะว่าไม่สามารถกันได้ยิ่งพวกที่มี skill counter เนี่ยห้ามบินไปหาโดยเด็ดขาด trick การเล่นคิงนะฮะด้วยความที่ skill บินของ skill สองเนี่ยถือว่าเป็น skill ที่เคลื่อนที่ได้เกือบดีที่สุดในเกมเลยหน้าที่ของเราก็คือทำแค่แบบไปดึงธงผมปั่นปวดศัตรูแต่ถ้าเกิดว่าระหว่างบินเนี่ยสามารถบินผ่านสายหมัดได้เนี่ยเราก็ควรทำนะฮะเพราะว่าจะเป็นการตัดกำลังศัตรูได้ดีเลยทีเดียวอันดับที่หกบรูคการเข้ามาของคิดลอเนี่ยทำให้บรูคเนี่ย drop ลงมาพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะเรื่องการยืนเฝ้าธงหนึ่งธงเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าบิ๊กมัมอีกด้วยบิ๊กมัมเนี่ยจะเก่งกว่าก็ตรงที่ skill ขัดของบิ๊กมัมนะที่เป็น skill ระยะไกลเนี่ยสามารถขัดจากหนึ่งธงไปอีกหนึ่งธงได้นะผมเพื่อป้องกันธงนะฮะแต่ว่าบรูคเนี่ยคือมันจำเป็นต้องเดินไปเองนะผมแต่ว่าถ้าด่านไหนมีแบบธงใกล้ๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยนะฮะ จุดเด่นของบรูคเลยก็คือการเก็บ buff def นะฮะแถมยังแช่หยุดศัตรูการมี skill counter เนี่ยทำให้เรารับ damage ได้ดีนะฮะแถมยังมีลูกเล่นเวลาเราล้มอีกต่างหากโดยจะเป็นการปล่อยวิญญาณออกไปแช่แข็งศัตรูนั่นเองนะครับจุดด้อยของบรูคเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องวิ่งไปกันธงในแต่ละธงที่ค่อนข้างจะลำบากเอาเรื่องเลยผมเวลาที่ด่านไหนที่ธงอยู่ไกลๆเนี่ยทำให้บางเกมเนี่ยเราอาจจะกันธงได้แค่ธงเดียวนะฮะถ้าเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยไม่สามารถดันไปยึดธงศัตรูได้เนี่ยการจะกันธงได้ดีเนี่ยจำเป็นต้องมีทั้งธงแล้วก็เกตธงให้เราเล่นนะฮะเพราะงั้นเนี่ยเพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะที่จะทำให้บรูคเนี่ยเก่งขึ้นอันดับที่ห้าโซโลสุดยอดสายหมัดอีกหนึ่งตัวที่มี damage ที่รุนแรงมากๆจากการเปลี่ยนสีไปชนะสีศัตรูได้ลูกเล่นเยอะเล่นสนุกแต่ว่าบางทีก็อาจจะไม่สนุกถ้าเจอกับศัตรูที่เป็นตัวสถานะจุดเด่นของโซโลเลยก็คือการเปลี่ยนสีการลบสถานะเสริมแกร่งสามารถทำได้ง่าย skill หนึ่งที่ค่อนข้างไกลแถมยังเป็นอมตะเวลาใช้อีกด้วยจุดด้อยของโซโลเลยก็คือเป็นตัวที่แพ้ตัวสถานะอย่างรุนแรงเลยอย่างเช่นอูตะเปลอสลอไคโดถ้าเราโดนสถานะจากศัตรูเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสไปสวรรค์สูงมากแบบไม่ต้องเล่นกันเลยทีเดียว trick การเล่นโซโลนะฮะโดยการเล่นโซโลเนี่ยเราจำเป็นอย่างมากเลยที่ต้องวิ่งหาแชงเซตโต้นะผมเป็นหน้าที่หลักของเราเลยเราเนี่ยสามารถฆ่าสองตัวนี้ได้ง่ายๆหากฝึกหลบให้แม่นเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเล่นสนุกขึ้นแถมยังทำ damage ได้อีกด้วยนอกจากนี้การใช้เหรียญย่นสถานะเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวถ้าอยากเล่นแล้วไม่หงุดหงิดกับพวกตัวสถานะอันดับที่สี่ไคโด วิ่ง สุดยอดสายวิ่งก่อนที่คิดรอจะเข้าเกม ความรวดเร็วในการบินไปที่ธงในช่วงเวลาท้ายเกมเนี่ยสามารถตัดสินผลแพ้ชนะได้เลยทีเดียว จุดเด่นของไคโดวิ่งเลยก็คือการตีตัดเลือด การว้าไปหาธง คือจุดขายของตัวละครนี้ ยิ่งช่วงท้ายเกมเนี่ยด่านไหนที่ธงแต่ละธงหรือว่าจุดเกิดจากธงห่างกันพอสมควรเนี่ยเราจะสามารถดึงธงได้ไม่ยากเลย เรื่อง damage ที่รุนแรง การฟื้นฟูเลือด การตัดเลือดศัตรู ก็ทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นด้วย จุดด้อยของไคโดวิ่งเลยก็คือถ้าท้ายเกมเนี่ยเราไม่มีเหรียญย่น skill หนึ่งอาจจะทำให้เราเนี่ยดึงธงพลิกกลับมาชนะไม่ได้ก่อนจบเกม การเจอพวกตัวสถานะโดยเฉพาะสถานะที่หยุดเราเนี่ยหรือว่าพวกตัดเลือด จะเป็นอุปสรรคใหญ่ในการเล่นจังหวะต่อไปของเรามาก สามารถตายได้ง่ายเลยถ้าแบบเราไม่ระวังตัว ตัวละครที่ไคโดวิ่งแพ้ทาง หนึ่ง บรูคถือว่าเป็นฝันร้ายสำหรับไคโดวิ่งเลยก็ว่าได้ เวลาที่เราโดดไปธงที่มีบรูคเนี่ยสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยอาจจะโดนแช่ฟรีหรือว่าไม่ได้เล่นเลย หนีก็หนีไม่ได้ ต้องล่อบรูคออกมานอกธงก่อนถึงจะพอมีโอกาสอยู่บ้าง สอง บิ๊กมัมการโดดไปหาป้าเนี่ยเราอาจจะตายได้แล้วก็จะทำจังหวะให้กับทีมไม่ได้ แต่ถ้าจำเป็นจะต้องตายจริงๆเนี่ยเราควรตัดเลือดไม่ให้บิ๊กมัมเนี่ยเล่นต่อไปที่ธงอื่นได้ง่าย สาม อูตะทั้งสองเวอร์ชั่น แล้วก็เปลอสสามตัวละครนี้เนี่ยถ้าเราโดนสถานะไปเนี่ยคือตายเลย ควรระวังและหลีกเลี่ยงให้มาก trick การเล่นไคโดวิ่ง หัวใจสำคัญของไคโดเนี่ยอยู่ที่จังหวะการเลือกใช้ skill ของเรา จังหวะไหนเราควรโดดไปธงไหน พยายามอ่าน map ให้เยอะ พยายามหาจังหวะที่ศัตรูเนี่ยไม่สามารถกลับไปกันธงได้ทันและก็ skill สองที่ระหว่างใช้เราจะเป็นอมตะแถมยังตัดเลือดและสามารถผลักศัตรูได้อีกด้วย การตี หนึ่ง สอง เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ควรทำเลยเวลาเล่น จะช่วยให้เดินเร็วขึ้น และการตีศัตรูแบบนี้เนี่ยศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถหลบเราได้ ถ้าเราใช้ skill สอง อีกทีนึง อันดับที่สามแชงฟิล์มเลสอาจจะเรียกได้ว่าเป็นสายหมัดโนหนึ่งเลยก็ได้เอาจริงๆแพ้แค่โซโลหนักแค่ตัวเดียวแค่นั้น แต่สามารถชนะทางตัวสถานะได้สบายๆเลย Mobility ที่รวดเร็ว จะลุกจะรับก็ดีทำได้หมด แถม damage ก็ยังแรงอีกด้วย แถมยังสามารถตัด max เอช พี ของศัตรูได้อีก จุดเด่นของแชงฟิล์มเลสเลยก็คือการอยู่ในสถานะฮาคิผมแดง การไม่โดนล็อกเป้า การ warp หาศัตรู การพุ่งแทง ถือว่าเป็นจุดขายของแชงฟิล์มเลสเลยก็ว่าได้ โดย skill เหล่านี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ damage ที่รุนแรง เผลอๆศัตรูเนี่ยโดนทีเนี่ยอาจจะม่องเท่งเลยก็ได้ จุดด้อยของแชงฟิล์มเลสมองว่าการตีธรรมดาของแชงเนี่ยจังหวะ หนึ่ง สอง สาม อาจจะช้าตามสไตล์สายหมัดที่ตีแรง ยิ่งช่วงฮิตที่สามเนี่ยก็มีโอกาสพลาดสูง ถ้าเรายืนติดกับศัตรูไปหน่อย และถ้าเราไปเจอกับตัวละครที่สามารถลบฮาคิได้เนี่ยเราเนี่ยก็มีโอกาสตายสูงด้วยถ้าเราหลบไม่แม่นพอ ตัวละครที่แชงฟิล์มเลสแพ้ทาง อันดับหนึ่งโซโล ถ้าเราไปเจอโซโลแล้ว sup เราไม่แน่นเหรียญยังไม่พร้อม step การเล่นยังไม่ดีพอเนี่ยหนีได้คือหนีเลย แต่ถ้าจำเป็นต้องสู้จริงๆ ให้ตีสู้แล้วหลบเอาเก็บ skill สองไว้หลบ damage ในกรณีที่โซโลกำลังจะออกท่ามา สอง คิง การบินชนของคิงเนี่ยสามารถทำให้เราตายได้ แต่ว่าการหลบเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากจนเกินไป แค่ให้ระวังจังหวะที่เราสู้กับศัตรูตัวอื่นอยู่เนี่ยแล้วก็มีคิงบินผ่านมา สาม บิ๊กมัม ไม่เชิงว่าแพ้ขาดเลยทีเดียวแต่ว่าระวังโดนลบฮาคิก็พอ การเจอบิ๊กมัมเนี่ยจำเป็นต้องมี buff เอ ที เค มาก่อน จึงจะสามารถทำการ one shot one kill ได้ trick การเล่นแชงฟิล์มเลสการหาเหรียญลด skill หนึ่งหรือว่า skill สองเนี่ยจะช่วยให้รีดศักยภาพของตัวละครได้ดียิ่งขึ้น ยิ่งใช้ skill ได้บ่อยยิ่งดี สามารถฆ่าศัตรูได้ง่ายๆ การฆ่าศัตรูสีน้ำเงินเนี่ยเป็นงานที่ง่ายที่สุดของแชงเลยถ้าทำได้ ก็ควรทำก่อนเลยเพราะว่าจะช่วยให้ทีมเนี่ยเล่นได้ง่ายมากขึ้น อันดับที่สองบิ๊กมัมน่าจะเป็นสายโล่ที่ยืนหนึ่งเลยนะเวลานี้ก่อนที่คิดรอจะมา เป็นโนหนึ่งได้สบายเลยในเกมนี้ ยืนระยะมาตั้งแต่ปีใหม่จนถึงตอนนี้ แถมยังมีลูกเล่นที่ค่อนข้างเยอะสามารถพลิกเกมได้ตลอด จุดเด่นของบิ๊กมัมเลยก็คือการเติมเกจไม่สนคน แถมยังเติมเกจได้มากกว่าปกติอีกต่างหากทำให้บิ๊กมัมเนี่ยเป็นตัวละครที่มีประโยชน์ต่อทีมในการเล่นเป็นอย่างมาก การใช้ skill เพื่อเป็นอมตะได้ ช่วยป้องกันไม่ให้เราเนี่ยตายได้ในกรณีที่ทีมตรงข้ามเนี่ยมีทีม boost ปืนใหญ่ยังคงมีประโยชน์มากใช้ทะลุสิ่งกีดขวางได้ เพื่อขัดขวางการดึงธงของศัตรู แถมเวลาสลับเป็นสายวิ่งเนี่ยก็ยังสามารถดึงธงไม่สนใครได้อีกด้วย นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถตัด buff เสริมแกร่งได้อีก ยิ่งถ้าใครโดนบิ๊กมัมตีแล้วติดไฟเนี่ยบอกเลยว่าเอาบิ๊กมัมลงได้ยากมาก จุดด้อยของบิ๊กมัมเลยก็คือด้วยความที่ไม่มีการตายหรือว่า buff def ถ้าเล่นแบบไม่ระวังโดยการใช้ skill อมตะพร่ำเพรื่อไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะโดน one shot one kill ได้เหมือนกัน การแพ้สถานะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บิ๊กมัมเนี่ยต้องระวังให้ดีเลย ยิ่งถ้าโดนตัดเลือดด้วยเนี่ยจะไม่สามารถยื้อได้นานมากเท่าไหร่ ตัวละครที่บิ๊กมัมแพ้ทาง อันดับที่หนึ่งคิดรอถือว่าเป็นภัยพิบัติเลยก็ว่าได้ยิ่งสำหรับบิ๊กมัมด้วยเรียกได้ว่าแทบจะสู้ไม่ได้เลย ทางแก้คือเราต้องเรียกเพื่อนมาช่วยรับมือแทนเราหลังจากที่เราเติมเกจธงเรียบร้อยแล้วยามาโตะไฮบริดก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราค่อนข้างจะแพ้ทางเลยก็ว่าได้ แต่ก็ยังง่ายกว่าการเจอคิดรอ การที่เราจะชนะยามาโตะไฮบริดได้เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ฝีมือในการเล่น แล้วก็การเรียกเพื่อนเนี่ยให้มาช่วยเราเวลาเราเจอยามาโตะไฮบริดสามพวกตัวสถานะ พยายามเก็บ skill ให้ดี บางจังหวะเนี่ยเราอาจจะเป็นต้องใช้หลบ skill จากไอ้พวกตัวสถานะพวกนี้อันดับที่หนึ่งคิดรอ เหตุผลเลยก็คือ ด้วยความที่สายวิ่งเกมนี้เนี่ยแพ้ชนะเนี่ยตัดสินกันที่ดึงธง แต่สิ่งที่ทำให้ตัวนี้เก่งเลยก็คือมันเหมือนเป็นสามสายภายในหนึ่งตัวละคร all in one หมัดโล่วิ่งจริงโคตรจะ โอ พี เลยนะตอนนี้ จุดเด่นของคิดรอเลยก็คือการดึงธงไม่สนคน ความอึดจากการเก็บ buff def ได้ จึงทำให้มันเนี่ยสามารถอึดยิ่งกว่าสายโล่บางตัวนะตอนนี้ได้เลย สามารถสลับตัวเล่นได้ตามสถานการณ์ที่เจอ ไม่ว่าจะเป็นการเจอกับตัวที่มีสถานะหรือไม่มีสถานะก็ตาม จุดด้อยของคิดรอเลยคือต้องอาศัย skill ในการเล่นค่อนข้างมาก เพื่อที่จะดึงศักยภาพของตัวละครออกมาได้มากที่สุด และ mobility ที่ช้าเมื่อเทียบกับคิงและไคโด ต้องบุกชิงธงแต่ละธงเมื่อเล่นอยู่ในร่างคิดค่อนข้างแย่ จะทำให้ดีที่สุดได้ก็คือการป้องกันธงในระยะไกล ยกเว้นร่างรอที่สามารถ warp ไปหาศัตรูได้ แต่ก็ยังไม่ดีเพียงพอเมื่อเทียบกับสองตัวละครที่กล่าวมาข้างต้น ยิ่งในช่วงท้ายเกม ถ้าเป็นด่านที่ธงแต่ละธงเนี่ยอยู่ไกลกัน คิดรอเนี่ยแทบจะหมดสิทธิ์ในการพลิกเกมกลับมาชนะได้เลย ตัวละครที่แพ้ทางหนึ่ง แชงเขียว ถ้าเกมนั้นๆเนี่ยแชงได้รับการ buff เอ ที เค ก่อนที่จะมาเจอเราเนี่ย เราเนี่ยมีโอกาสที่จะตายสูงมาก แต่ถ้าเราเนี่ยได้เก็บ buff มาก่อน ก็ยังจะพอสามารถรับมือได้อยู่ สอง แพ้คิดรอด้วยกันเอง การเจอกันเองของตัวละครนี้เนี่ยสามารถสร้างความรำคาญให้แก่คนเล่นกันเองได้อย่างมากเลย แต่ถ้าจะตัดสินแพ้ชนะได้เนี่ยอยู่ที่ skill การเล่นของแต่ละคนล้วนๆ สามารถผลัดกันดึงธงไปมาได้ ถ้าฝั่งไหน skill พลาดเนี่ยก็มีโอกาสตายสูง สาม พวก skill knockback skill พวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะน่ารำคาญสำหรับการที่เราเนี่ยกำลังชิงธงอยู่ พยายามสังเกตรอบๆให้ดี ว่าตัวละครศัตรูเนี่ยตัวไหนที่สามารถมี skill พวกนี้ แล้วก็ศัตรูเนี่ยใช้ตอนไหน trick การเล่นคิดรอเล็กน้อย แนะนำให้เริ่มต้นด้วยคิดก่อนเสมอ พยายามใช้ Dam Punch ใส่ศัตรูก่อนเพื่อเก็บ buff def เยอะๆ แบบฟรีๆ จากนั้นเนี่ยค่อยสลับตัวตามสถานการณ์เอา การหน่วง skill อมตะของคิดเนี่ยนั้นจะนานกว่าของลอ ในกรณีที่เราเนี่ยต้องใช้เพื่อหลบ damage ที่จะตามมา sup เนี่ยพยายามจับเป็น tag โซออนเพื่อเป็นการป้องกันการ one shot one kill ของแชงต่อตัวเรา แล้วก็พยายาม save ตัวเองจากทีม boost ของฝั่งตรงข้ามด้วย และเวลาเล่นเนี่ยพยายามอย่าบ้าบวก พยายามใช้ skill เนี่ยขัดศัตรูเอา โอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดนะผมสิบตัวละครนะผมที่เก่งที่สุดในเกมณตอนนี้นะผมก่อนที่จะถึง meta นิกะนะฮะก็ถ้าใครมีคำติชมยังไงเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะผมผมจะเอาไปพัฒนาต่อนั่นเองนะก็เป็นยังไงกันบ้างผมกับสิบอันดับข้างต้นที่กล่าวมานะฮะก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างได้เลยนะผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
取り残されてしまうような平日の昼前、光を遮り落とした折れた傘伝いしたたる。